ความพีคเนี่ยมันมาอยู่ที่เมียเก่า เพราะภรรยาเก่าบอกถึงขั้นที่ว่าพี่แค่เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาสิ่งที่หนูโดนหนูนอนกับผัวหนูแม่มานอนอยู่ในห้องเดียวด้วยแม่มานอนอยู่ในห้องเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเธอโดนซ้อมจนแท้งลูกสองครั้งแม่ผัวว่าไงไหม
ไม่ค่ะไม่ว่า
ไม่ว่าอะไรเลยก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจนะ
ค่ะ
คบหากับเขามานานแค่ไหน
เอ่ออยู่กับการประมาณสามปีกว่าได้ค่ะ
สามปีกว่านะทนทุกข์ทรมาน
ค่ะ ค่ะ
โดนทุกรูปแบบเหมือนกันไปรู้จัก
ค่ะเป็นมือเป็นตีนให้แม่เขาทุกอย่างเลย
เป็นมือเป็นตีนให้แม่เขาทุกอย่าง
ใช่ ค่ะเพราะว่าหนูทำงานกับแม่เขาค่ะ
เฮ้ยหนูไปรู้จักเขายังไงอ่ะ
คือหนูเรียนอยู่ค่ะตอนนั้นแล้วก็การเขาทักมาค่ะก็คุยกัน
อืม
ค่ะ
แล้วไงจ๊ะ
แล้วก็คือตอนนั้นที่ว่าแบบได้มั่นได้อะไรกันก็คือว่าการเขาขับรถค่ะแล้วก็ทีนี้เขาไปโดนด่านค่ะแล้วเขาก็ตรวจเยี่ยวตำรวจตรวจเยี่ยว
อืม อุ้ยตายตรวจเยี่ยวเลยนะตรวจอ่า
ใช่ค่ะ ทีนี้เขาเยี่ยวม่วงค่ะ
การเนี่ยเหรอ
ค่ะแล้วก็ตำรวจจับเขาไปแต่ว่าเขาหนี
เออ
คือตำรวจจับเขาไปจะเอาไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเขาหนีไปถึงทีนี้หนูไปรอเขาอยู่ที่โรงพักกลายเป็นว่าหนูก็ต้องนั่งรอให้เขามาค่ะ
อืม อืม
ค่ะแม่เขาก็ขับรถจากบางพานค่ะมาตอนนั้นก็คือมาเอาลูกเขาไปโรงพัก
ตอนนั้นหนูคบกับเขายัง
ครบแล้วค่ะ
คบแล้วใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นที่บ้านหนูรู้เรื่องเขาก็เลยให้มามั่นกันค่ะ
อ๋อสุดท้ายแต่ง
ค่ะ มั่นกันค่ะไม่ได้แต่ง
อ๋อมั่นกันไม่ได้แต่งนะ
ค่ะ
อ่าอ่ะปรากฏภาพตามงานมั่นนี่นะขออนุญาตเปิดนะเมียปัจจุบันนะหรือเป็นอดีตละ
อดีต
อดีตเลยนะหย่ายัง
หย่าแล้วค่ะหย่าแล้ว
เพิ่งหย่าเมื่อไหร่
หย่าก่อนที่จะโดนซ้อมเนี่ยค่ะ
อ่าโอเคอันนี้นะอันนี้ของคุณอันนี้คือบีมนะ
ค่ะ
นี่นี่นี่ผัวคุณนักการนะ
อดีตค่ะอดีต
นี่นะ อันนี้มั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อดีตนะอดีตนะนี่อ่ะโอเคแล้วไงอ่ะคุณวันนี้คุณยืนยันข้อเท็จจริงว่าเขาเป็นคนที่มีความรุนแรงในครอบครัวใช่ไหม
คือมีมาเรื่อยๆค่ะคือเขามีอยู่แล้วค่ะแบบนี้เพราะว่าตอนที่ว่าหนูไปอยู่ที่บ้านเขาก็คือพ่อเขากับแม่พ่อเลี้ยงเขากับแม่ก็คือมีการแบบตีกันบ้างอะไรบ้างค่ะเขาก็เห็นอยู่เรื่อยค่ะ
อืม ครับแล้วก็ที่คุณหนักๆเลยคุณเป็นส่วนใหญ่จะโดนเรื่องอะไรที่คุณโดน
คือไม่ค่ะปกติคือเขาจะเป็นคนที่ไม่ทำงานค่ะเพราะว่าขอเงินไม่ได้ก็คือก็จะมีปัญหากันแล้วค่ะคือเมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำงานค่ะ
ขอเงินใคร
ขอเงินหนูค่ะเพราะหนูทำงาน
อ๋อไอ้การเนี่ยขอเงินคุณ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ให้มัน
ก็คือตีค่ะใช่
มันเตะ เตะไหม
ค่ะ
แล้วมันเด้งแล้วเตะด้วยนะมันเด้งเหมือนนักมวยอ่ะที่มันเตะอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแต่เขาใช้ขาได้ข้างเดียวค่ะอีกข้างเขาใส่เหล็กอยู่
ทำไม อีกข้างใส่เหล็กอยู่
ค่ะ เขาเคยรถล้ม
รู้ไหมเครื่องนี้คุณรู้ไหม
รู้ค่ะ เพราะว่าวันที่เขาโมโหอะเพราะว่าหนูไปทุบขาเขาที่ว่า
ไอ้ที่ใส่เหล็กอยู่
ก็จะอ่าข้างที่ใส่เหล็ก
ทำไมมันถึงใส่เหล็กเพราะอะไรอ่ะ
เอ่ออุบัติเหตุค่ะ
รถล้มค่ะ
อ๋อใส่เหล็กอยู่
ค่ะ
อ๋อโอเคคุณไม่เตะตัดขามันตอนมันทำเออเอาแล้วไงแล้วไงคือคือใช้ได้ใช้ได้ข้างเดียวก็เอาขาที่เป็นเหล็กนะยืนค้ำอีกขาที่ไม่ได้ใส่เหล็กก็เตะเข้าไปเตะเข้าไป
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอ้
ก็หนูก็โดนมาเรื่อยๆค่ะบางทีก็เหมือนกับไปไหนมาไหนด้วยกันพอเขาโมโหก็คือจอดรถตีตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
ค่ะ